การสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในหัวข้อ ผลักดันมูเตลูสู่ Soft Power ไทยเป็นจริงได้หรือไม่ วัตถุประสงค์ในการสำรวจครั้งนี้ ได้แก่ หนึ่ง เพื่อสำรวจพฤติกรรมและความคิดเห็นของประชาชนในกรุงเทพและปริมณฑลต่อการผลักดันมูเตลูสู่ Soft Power ไทย สอง เพื่อศึกษาความคิดเห็นของประชาชนในกรุงเทพและปริมณฑลต่อโอกาสหรือความเป็นไปได้ในการผลักดันมูเตลูให้เป็น Soft Power ของไทย สาม เพื่อศึกษาความคิดเห็นของประชาชนในกรุงเทพและปริมณฑลต่อแนวทางการผลักดันมูเตลูให้เป็น Soft Power ของไทย โดยกลุ่มตัวอย่างของเราก็คือ ประชาชนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวม สาม จังหวัดได้แก่ กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และปทุมธานี ที่มีความสนใจเกี่ยวกับการมูเตลู โดยการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเฉพาะเจาะจงรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยหก คนค่ะ ใช้การเก็บข้อมูลด้วยการลงพื้นที่ภาคสนาม และการเก็บแบบสอบถามออนไลน์ โดยเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล เป็นแบบสอบถามที่มีโครงสร้างแน่นอนประกอบด้วย คำถามแบบปลายปิด เพื่อให้เลือกตอบและตัวเลือกอื่นๆ เพื่อให้ผู้ตอบได้ตอบอย่างอิสระ จากนั้นจึงนำแบบสอบถามทุกชุดมาตรวจสอบความสมบูรณ์ ก่อนที่จะบันทึกและประมวลผล ซึ่งใช้ระยะเวลาในการเก็บรวบรวมตั้งแต่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งมีผลสำรวจปรากฏดังนี้ค่ะ สามสิ่งแรกที่ทำให้นึกถึงมูเตลูนะคะ ได้แก่ หนึ่ง การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และองค์เทพ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สอง การเสริมดวงและโชค ยี่สิบสองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สาม การพยากรณ์ โหราศาสตร์ ลายมือ ไพ่ยิปซี สิบห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมาคือ สี่ เรื่องที่ประชาชนสนใจมากที่สุด อันดับ หนึ่ง โชคลาภ ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง การเงิน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ สาม การงาน สิบเจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ สี่ ความรัก สิบห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ จากการสอบถามนะคะ ประชาชนคิดอย่างไรกับการผลักดันมูเตลูให้เป็น Soft Power ของไทย ซึ่งประชาชนเห็นด้วย เก้าสิบสี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ และไม่เห็นด้วย ห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับโอกาสในการผลักดันมูเตลูให้เป็น Soft Power ของไทย เป็นไปได้ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถเป็นไปได้ แปดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และสุดท้าย หากรัฐบาลจะผลักดันมูเตลูให้เป็น Soft Power ของไทย ประชาชนคิดว่าควรผลักดันเรื่องใดมากที่สุด โดยผลสำรวจอันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือสถานที่แหล่งท่องเที่ยวเกี่ยวกับมูเตลู สี่สิบสองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ สอง เครื่องรางวัตถุมงคล ยี่สิบเจ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ สาม เทศกาลเกี่ยวกับมูเตลู สิบห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ สี่ งานพิธีกรรมพิธีการ สิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ และ ห้า ละครภาพยนตร์เกี่ยวกับมูเตลู สี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอผลสำรวจในหัวข้อ ผลักดันมูเตลูสู่ Soft Power ไทยเป็นจริงได้หรือไม่ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ